มาครับวันนี้สวัสดี เราจะมารีวิว เจ้าดีแม็กเก่า นี่จะทำชุดอินเตอร์นะครับ เป็นสเปค เหมือนรถไล่ข้าง ทรงรถแข่งครับ มาเดี๋ยวผมพามาดู ตัวนี้จะเป็นอินเตอร์ลูกค้าเน้นแบบเป็นทรงเหมือนรถแข่งแต่ก็ใช้งานชีวิตประจำวันได้ด้วยไม่เน้นราคาที่สูงมากตัวนี้ยังเป็นอินเตอร์ งานเกรด A แต่ยังไม่ถึงว่าแท้ เขาไอดีของเรา ก็จะเป็นเขาไอดีการสร้างเขาดีสร้างหล่อ คือเขาไอดีของเราคือจะตัดเพื่อให้เข้า3สูบหลัง สูบหนึ่ง ยังไงก็ถึง ถ้าเป็นเครื่องซิ่งจริงๆเราจะตัดเพื่อให้เข้า3สูบหลังเพราะว่าเครื่องแต่ละตัวของรถแข่งเราไม่รู้ว่าคันนี้อาจจะหลีตาน้ำที่สูบ4มาเพื่อให้น้ำฉีดเร็วขึ้นรักษาความเย็น หลีน้ำเพื่อไม่ให้ไหลกลับเร็วเกินไปอย่างนี้ แต่ทีนี้เขาไอดีของรถแข่งก็จะมีส่วนของเขาก็คือเขาจะตัดเพื่อให้ เข้าสูบ4ได้ด้วยลมเข้าสูบ4จะเกิดความเย็นขึ้น ทางนี้ทางเราคำนวณให้หมดแล้วเรื่อง เขาไอดีรถแข่งทรงท่อรถแข่ง ดูดสด กี่นิ้ว4นิ้วออก8นิ้วเราเลยทำให้หมดแล้ว ทีนี้เรามาดูรอบข้าง นี่เลยทรงเน้นสวยสวย คู่กับ ออกสไตล์เหมือนรถแข่งเข้าเร็วออกเร็ว นี่ครับ เทอร์โบก็จะเป็นเทอร์โบใหญ่หน่อย F5 เข็มขัดก็เป็นเข็มขัดรถแข่งเลย ท่อยาง HYB นี่เลยท่อดูดสดนี่คือครบ นี่4นิ้วออก8นิ้ว ครับ แล้วก็ได้ทำสีห้องเครื่องกับเรา นี่เลย ห้องเครื่องจะเป็นสีตามตัวรถนะครับเทาแลมโบแต่ในห้องเครื่องผมจะใส่เป็นมุกแล้วก็แลกเกอร์นกแก้วให้เขาเพราะว่าเห็นโซนสีฝาของลูกค้า สวยมาแล้วเหมือนเก็บมาแล้ว เราก็อยากทำให้แบบเข้าคอนเซปต์ก็คือเรียบหรูดูดีสวยแรงด้วย หม้อน้ำแผงแอร์มีครบใช้งานได้จริงเลยครับเป็นรถใช้งานปั๊ม3โลตัวนี้ เป็นปั๊ม3โลโต้รถไล่ข้าง ก็เหมือนกับเครื่องซิ่งมาแล้ว เราก็ต้องทำให้ถูกกับคอนเซปต์เขา นี่เลย ก็ยังไงสนใจ ก็ติดต่อเรามาได้หรือ อยากดูอยากชมรถคันนี้ติดชมได้ที่ใน เพจหรือ YouTube ของเรานะครับเราทำลง YouTube ให้ดูข้างในลูกค้าก็จะเป็น คาร์บอน ทั้งหัวเลย นี่เลยครบเลยครับ เน้นเหมือน ชอบสไตล์แบบ คาร์บอนหน่อย นี่ประตูคาร์บอน ล้อดีวัน ครับ มาถ้ายังไงสนใจชุดอินเตอร์ ติดต่อหรือทักมาได้ครับงานดัดทรายครับของเราขึ้นตามคอนเซปต์อยู่แล้ว ต้องใช้ได้จริงครับ ครับ มาเลย ก็สนใจยังไงก็ติดต่อเราเข้ามาครับ เอาดีเราเชื่อมอุดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ฝากไว้กับเจ้าดีแบ็กเก่าคันนี้ ยังไงก็ไปติดตามได้ที่ YouTube ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ